เป็นไรอ่ะ งานเยอะเหรอ
เปล่าหรอก
อ้าวแล้วถ้าไม่ได้เป็นไรทำไมทำหน้าแบบนี้อ่ะ
คืองี้เขาขอพี่เฟิร์สเรียนพิเศษ พี่เฟิร์ส
ฮะว่า
ช่วงนี้วิ่งงานเป็นไงบ้างอะ
ก็ไม่ค่อยดีเลยว่ะเอ๊ะวันนี้มาแปลก มีอะไรปะเนี่ย
คือฟ้องอยากขอตังค์เรียนพิเศษอะ จะเอาไปสอบเข้ามหาลัยรัฐอะจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระแม่พี่เฟิร์สได้อะ
แล้วมันเท่าไหร่วะ
ค่าคอร์สมันอยู่ที่สี่พันอะถึงสิ้นเดือนนี้มันลดถึงสามพันห้า ต่อวิชานะคือฟ้องอยากเรียน คณิตฟิสิกส์เคมีอะ
ฟ้อง เองช่วยซื้อหนังสือมาติวเองได้ปะ พี่วิ่งงานไม่ค่อยได้เลยวะ ไหนจะค่าเดินทาง ค่าเรียนก็แพง เองก็รู้ว่าพ่อกับแม่ยังหางานไม่ค่อยได้เลย พี่ขอเลื่อนไปก่อนนะ
ขนาดเรียนในห้องยังไม่รู้เรื่องเลยจะให้ผมมาอ่านหนังสืออะมันคงไม่รู้เรื่องหรอก
พี่ขอเลื่อนไปก่อนนะ พี่ยังวิ่งงานไม่ค่อยได้เลยอะ ค่าใช้จ่ายพี่มีเยอะ หวังว่าเองจะเห็นใจพี่นะ
อืม ความฝันที่เราจะไปสอบที่เดียวกันอะมันคงไม่มีแล้วแหละ
อย่าตัดโอกาสตัวเองแบบนั้นสิ ไม่เป็นไรเรามีวิธี
วิธีอะไรอะ
คือตอนเนี้ยเราเรียนพิเศษกับแอปแอปหนึ่งอยู่อะ
อือฮึแล้วค่าคอร์สแพงปะ
ไม่แพงเลย แอปเนี้ยชื่อว่าแอป StartDee คือแบบ ค่าคอร์สอะวันหนึ่งเฉลี่ยไม่ถึงสิบบาทเลย
อือฮึก็ดีนะแล้วอย่างนี้มีทุกวิชาเลยเปล่า เช่นฟิสิกส์เคมีอะ เราไม่ได้เลยนะ
มีครบทุกวิชาเลยเนี่ยดูดิ คณิตก็มีชีวะอะไรก็มีหมด ไหนแกลองบอกหัวข้อที่แกอยากรู้มาหนึ่งข้อดิ
แล้วมีตรีโกณมิติของมห้าปะ
นี่ไง มีทั้งวิดีโอการสอน มีแบบฝึกหัด แล้วก็โน้ตสรุปมาให้มากมายเลย เดี๋ยวเสาร์นี้เธอไปเรียนบ้านเขาก็ได้นะ ขอพี่เฟิร์สมาดิ
อืม ได้นะดีเลย บางทีจะได้ช่วยแบ่งเบาค่าคอร์สพี่เฟิร์สด้วยอ่ะขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรค่ะเหลืออะไรก็บอกได้
ขอบคุณนะ
เป็นเวลามากกว่าหกเดือนแล้วที่ฉันกับเฟิร์สคบหากัน มีเรื่องราวต่างๆมากมายเข้ามาในระหว่างทาง พ่อของฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจนมีเงินซื้อบ้านใหม่ ส่วนต้นก็เงียบหายไปแล้วก็ไม่ปรากฏเข้ามาในชีวิตฉันอีกเลย
ผมกับส้มได้ออกมาวิ่งงานด้วยกันทุกวันที่ส้มว่าง เราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เรามีความสุขกันมากครับ มันดีจนแปลกใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง อ่ะส้ม
อืมขอบคุณนะ ร้อนมากเลยเนาะวันเนี้ย
ใช่ เราบอกแล้วว่าไม่ต้องตามเรามาหรอกร้อนก็ร้อนดำก็ดำ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก มันคงไม่ดำไปมากกว่านี้แล้วแหละ และอีกอย่างนะที่เรามาก็เพราะว่าเราอะอยากอยู่กับเฟิร์สไง
ขอบคุณนะที่ยังอยู่ข้างกันอะถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเวลาให้เธอเลยก็ตาม ได้ยินแบบนี้แล้วเธอผิดหวังไหมอะ
ผิดหวังเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ที่เราไม่มีอะไรให้เธอเลยอะเวลาก็ไม่มีบ้านเราก็ไม่ได้รวย
โอ้ยเฟิร์สจะดราม่าไปแล้ว เราก็บอกแล้วไงว่าเราอ่ะก็ค่อยเรียนรู้กันไป เราอ่ะรู้ว่าเฟิร์สอะเหนื่อย ต้องหาเลี้ยงปากท้องครอบครัว และอีกอย่างนะเฟิร์สก็ไม่มีเรื่องกิ๊กเรื่องกักเข้าหูแล้วด้วยหรือว่ามี
บ้าไม่มีทำงานหนักขนาดนี้จะเอาเวลาที่ไหนไปคุยกับคนอื่นอะ
อย่าให้เรารู้นะว่ามีเมื่อเราจะโกรธไม่หายงอนเลยเขาดู
มีแค่ส้มคนเดียวก็พอแล้ว อิจฉาครอบครัวส้มจังเลยอยู่ๆก็ถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
อืมมันก็ใช่แหละแต่แบบมันก็แค่พอลืมตาอ้าปากได้อะแต่ว่าเราก็เป็นส้มคนเดิมนะและที่เขาซื้อบ้านหลังใหม่ก็เพราะว่าเขาอะอยากเอาพี่น้องมารวมอยู่กันเยอะๆอะเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องไปลำบากที่ไหนกันอีก
อืมแบบนี้ก็ดีแล้วแหละจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนเรา
อืมเฟิร์สก็สู้ๆนะเราเป็นกำลังใจให้
อืมขอบใจนะเออส้มเรามีอะไรจะให้ด้วย
อะไรหรอ
นี่ไง
หูอะไรอะ
เปิดดูดิเปิดแบบนี้ดินั่นแหละ
มันเปิดไม่ออกอะไม่ต้องหอมหรอเราอยากได้พอดีเลยแบรนด์ที่เราชอบด้วย
หอมปะ
อืมหอมมากเลยนะหอมไหม
เออหอมหอมหอม
ขอบคุณมากเลยนะ
อืมมีออเดอร์เข้าแล้วอะไปทำงานที่เรารักกันดีกว่า
ไปลุย
ฮัลโหลครับคุณลูกค้า ตอนนี้ผมอยู่หน้าตึกแล้วนะครับ โอเคครับ ของลูกค้าร้อยบาทครับ
ค่ะ นี่ใช่เฟิร์สปะเฟิร์สที่เรียนร้อยเอ็ดวิทยา
นี่คุณเป็นใครครับ ทำไมผมไม่เห็นคุณหน้าคุณเลย แล้วคุณรู้จักผมได้ไง
แหมทำมาเป็นจำไม่ได้ แพรไงที่เป็นหัวหน้าห้องอะที่เฟิร์สเคยจีบตอนเด็กอะจำไม่ได้เหรอ
อ๋อจำได้แล้ว ไม่เจอกันนานสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
เฟิร์สก็หล่อขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเป็นยังไงอะสบายดีปะ
ก็สบายดี แล้วเธอทำงานอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ แพรทำงานที่นี่ได้ปีนึงแล้วอะบังเอิญจังเลยเนาะ
อืม เออเราลืมแนะนำเลยนี่ส้มแฟนใหม่เรา นี่แพรแฟนเก่าเราตอนมสาม
กลับบ้านเธอหิวละหาอะไรกินกัน
ได้ดิงั้นเราขอตัวก่อนนะ
โอเค แล้วเจอกันนะ โชคดี บ๊ายบาย
ถือถือถือเอง
เอ๊ะถือยังไงอะถือไม่ได้
เป็นไรอีเจ๊ดูทำหน้าเข้าทะเลาะกับพี่เฟิร์สมาไง
มันไม่ได้ทะเลาะว่ะแต่คือมันไม่สบายใจอ่ะ
เรื่องพี่เฟิร์สเหรอ
เออดี
ทำไมอ่ะจับได้ว่ามีกิ๊กหรือไงจ๊ะ
มันก็ไม่ใช่แบบนั้นอ่ะ
อ้าวแล้วถ้าไม่ได้จับได้ว่ามีกิ๊กแล้วเป็นอะไรเนี่ย
ก็คือวันเนี้ยฉันไปส่งออเดอร์กับไอ้เฟิร์สใช่ปะล่ะแล้วทีเนี้ยมันก็แบบไปเจอแฟนเก่ามันอะสมัยที่เรียนอยู่ต่างจังหวัดอะคือโลกแม่งกลมชิบหายเลย
อ๋อใช่คนที่ชื่อแพรปะ
อืม
คนนั้นที่เฟิร์สชอบพามาบ้านบ่อยๆอ่ะนิสัยเขาดีด้วยนะ
แล้วทำไมถึงเลิกกันอ่ะ
อืมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะตั้งแต่เลิกกันไปก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย
ดูอีเจ๊กูทำหน้าเข้าหึงพี่เฟิร์สเหรอจ๊ะ
ก็เออดี นี่แฟนเราไปเจอกับแฟนเก่านะเว้ย ถ้าแบบแกจับได้ว่าไอ้ฟ้องมันไปติดต่อกับแฟนเก่าเนี้ยคือแกจะไม่รู้สึกอะไรเลยหรือไง
หนูไม่รู้สึกอะไรหรอกเจ๊แต่ถ้าจับได้เมื่อไหร่นะตายแน่
แค่คนเดียวก็ปวดหัวจะแย่แล้ว
อันนี้ดูอะไรอยู่อะ
อ๋อ หนูกำลังเรียนพิเศษออนไลน์อยู่อะเจ๊ เนี่ย เตรียมสอบปีหน้าแล้ว
จริงเหรอแพงปะ
ไม่แพงเจ๊ตกวันละสิบบาทเอง มีทั้งข้อสอบโอเน็ต แกดแพดแล้วก็โน้ตสรุปสั้นๆด้วย โคตรดี
เออเด็กสมัยนี้มันดีอะสมัยฉันนะถ้าแกจะติวสักทีหนึ่งอะแกก็จะต้องแบบเสียตังค์กับติวเตอร์ไปทีละเป็นพันๆอะนี่ก็คือแบบวิชาเดียวนะถ้าแกจะเรียนให้ครบทุกวิชาแกก็ต้องเสียเป็นหมื่นๆเลยอะแล้วแกก็ต้องไปเรียนอัดๆกันคิดแล้วหัวจะปวด
จริงเจ๊นี่เรียนที่ไหนก็ได้สะดวกดี แบบว่าเรียนอยู่บ้านนี่จะนั่งท่าไหนก็ได้นะ เนี่ยท่านี้ก็ได้
แหมเกรงใจกูบ้างก็ได้ไหม
อืม เออเรียนไปเถอะฉันไม่กลัวแล้ว อะไรบุ๋มแกเป็นอะไรเนี่ย
เปล่าเจ๊หนูแค่กินลูกกัปตันพี่ไบร์ทเฉยๆอะ
ฉันก็นึกว่าเรื่องอะไร
ก็ไม่ได้อะไรหรอกเจ๊แค่ชอบพี่เขามากเฉยๆอะเนี่ยยิ่งหนูเจอพี่ไบร์ทเยอะใช่ปะก็ยิ่งมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลสุด exclusive ด้วยคือแบบมีทั้งกระเป๋าผ้าลายเซ็นพี่ไบร์ทแล้วก็สมุดความคิดบวกปากกายิ่งมีกำลังใจเรียนขึ้นเยอะเลย
แหมเบาๆหน่อยกูนั่งอยู่ตรงนี้นะ
แหมก็แค่ปลื้มดาราไหมล่ะอาหารตารู้จักไหมอาหารตาน่ะ
ไม่ต้องพูดมากเรียนไปเถอะ
เป็นไรอะส้ม มีอะไรบอกเราได้นะ
คือเราไม่สบายใจอะ
เรื่องอะไรหรอ
เรื่องแฟนเก่าเธอ
โหเราก็คิดว่าเรื่องอะไร ไม่เห็นต้องคิดมากเลย
เราไม่ได้อยากจะทำให้มันเป็นเรื่องที่เราต้องคิดมากเว้ย เธอจะไปเจอใครเราไม่เคยว่าเธอเลยนะ แต่นี่เธอไปเจอแฟนเก่าเธอนะ
ทำไมอ่ะ เธอหึงเราเหรอ
คนมันเคยรักกันอะ แล้วถ้าวันหนึ่งเธอต้องไปส่งออเดอร์ คนชื่อแพรอะไรนั่นบ่อยๆแล้วถ่านไฟเก่ามันคุขึ้นมานี้เราทำไงอะ
โหส้ม เธอคบกับเรามาหลายเดือนแล้วนะ เธอยังไม่ไว้ใจเราอีกเหรอ
มันไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อใจเธอเว้ยแต่ คือเราก็อดเอามาคิดไม่ได้ปะ เราแม่งคิดเรื่องนี้ทั้งคืนเลยนะเว้ย
แล้ว ส้มจะให้เราทำยังไงอ่ะ เธอถึงจะสบายใจอ่ะ
เธอตั้งสถานะกับเราได้ปะ
เอ้า เดี๋ยวเธอบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปไง ดูๆกันไปก่อนไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่เว้ยแต่เราก็อยากทำให้ทุกคนรู้ว่าเราคบกับเธออยู่อะ
เอาแล้วที่ผ่านมาเราไม่ทำตรงไหนอ่ะ รูปเราก็ลง สตอรี่เราก็ลงแต่รูปเธอนะ
เราถ้าทำเพื่อความสบายใจเราได้ไหมอะ
ได้สิ ไม่มีปัญหา
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน หนูว่าจะหายคิดถึงกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะคะ
ใช่แล้วครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ผลิตผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆ ส่วนตอนนี้เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้ทุกคนนะครับ
ค่ะน้องๆเคยรู้สึกกันไหมคะว่าเรียนที่โรงเรียนเนี่ยเรียนเท่าไหร่ก็ไม่เข้าหัว อ่านหนังสือเองก็ไม่เข้าใจ และถ้าเกิดเราหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะลงคอร์สเรียนพิเศษเนี่ยนะคะ ลงทีก็แพงมามากๆ กว่าที่เราจะเข้ามหาลัยได้เนี่ยนะคะ ก็หมดเงินเป็นหมื่นๆเลย แถมช่วงนี้ก็ยังมีโควิดอีก เรามาทำทั้งหมดเนี่ยให้ง่ายด้วยแอป Study กันดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ น้องๆ สามารถเข้ามาทบทวน ทำการบ้าน ทำแบบฝึกหัด อีกทั้งยังเตรียมความพร้อมในการสอบ ไม่ว่าจะเป็นสอบในโรงเรียน สอบเข้ามหาวิทยาลัย มีครบทุกระดับชั้นตั้งแต่ป สี่ ถึงม หก และยังดาวน์โหลดได้ครบทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น iOS macOS Windows หรือ Android โดยแอป Study จะเป็นตัวช่วยให้กับน้องๆ ในการเรียนและการทบทวนบทเรียนให้เร็วขึ้น น้องๆ จะมีเวลาว่างเหลือไปทำสิ่งอื่นๆที่ชอบได้อีกเยอะเลยค่ะ
คุ้มค่าเรียนไม่อั้นตกวันละไม่ถึง สิบ บาท ครบจบในแอปเดียว และมีเนื้อหาตั้งแต่ป สี่ ถึงม หก มีวิดีโอมากกว่า หนึ่งหมื่น วิดีโอ และมีแบบฝึกหัดข้อสอบ โอเน็ต แกดแพดอีก สองหมื่น ข้อ และมีโน้ตสรุปสั้นๆอีก สามพัน โน้ต และมีฟีเจอร์อำนวยความสะดวกมากมาย เช่น Study Planner ที่ช่วยในการจัดตารางเรียน Study Report ที่ช่วยในการวิเคราะห์การเรียนด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ Study World สะสมเหรียญการแต่งตัวสัตว์เลี้ยงคู่หูคู่ใจออนไลน์ของเราอีกด้วยครับ
น้องๆสามารถทดลองใช้ฟรี เจ็ด วัน และสามารถเลือกแพ็กเกจได้ตั้งแต่ หนึ่ง เดือนไปจนถึง หนึ่ง ปีการศึกษากันเลยทีเดียว ถ้าน้องๆคนไหนสนใจที่จะซื้อแพ็กเกจ เพียงแอดไลน์ at startdee หรือไปที่เพจ Facebook StartD และบอกว่ามาจากช่อง Muanjai Studio น้องๆจะได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษกันไปเลย
ค่ะ แพ็กเกจหนึ่งปีการศึกษานะคะ ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียนกันได้ยาวๆ จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลดจาก สามพันเจ็ดร้อย บาท เหลือเพียง สองพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ
และช่วงนี้ Study มีแคมเปญดีๆให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ ชื่อแคมเปญว่าเรียนให้ฟันหากัปตันให้เจอค่ะ
เพียงแค่น้องๆสนใจเรียนเนื้อหาใดก็ได้ในแอป StartD พร้อมกับหาพี่ไบร์ทให้เจอในวิดีโอ เพื่อสะสมคะแนนแต่ละสัปดาห์ ผู้ใดที่มีคะแนนสูงสุดในแต่ละสัปดาห์นั้นๆ ยี่สิบ อันดับแรก ก็จะได้รับรางวัลสุด exclusive กันไปเลย
โดยเพื่อนๆสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม และลุ้นรับรางวัลใหญ่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ
ค่ะได้ยินแบบนี้แล้วก็ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับแอปดีๆแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดอยากให้มียัยตัวแสบกับหนุ่มแกแบบภาคสองแล้วก็ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันเยอะนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ